โดยสบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องสาวลาวบ้านนาเนาะ โดยมื้อนี้เนาะสาวลาวก็จะมาเล่าเนาะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ จริงเนาะที่ว่า ของตัวเองหั้นแหละเนาะอันนี้แชร์ประสบการณ์จริงของตัวเองเนาะ มื้อนี้เราก็จะมาเข้าหัวข้อที่2เนาะหัวข้อที่แล้วนี่เราก็เว้าว่าเป็นหยังสาวลาวคือเว้าภาษาไทยได้เนาะฟังได้ นะฟังเข้าใจนะอ่านได้เนาะก็เว้าได้แต่ว่าเราบ่เว้าเนาะนะเราต้องเว้าเป็นตามสถานการณ์เนาะ ตัวนี้นะเนาะโดยมื้อนี้ก็จะมาเว้าจุดดีเนาะจุดดีที่ว่าเราเว้าภาษาไทยได้ฟัง เข้าใจอ่านได้เนาะโดยหนึ่งเนาะข้อสะดวกเนาะหนึ่งก็คือว่าเนาะ สะดวกในการสื่อสารเนาะแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆเนาะ หรือว่าการไปลิ้นไปเที่ยวอิหยังหั้นแหละเนาะการถามไถ่ต่างๆเนาะตัวอย่างว่าเราไปเที่ยวไทยเนาะเราก็สามารถสื่อสารได้บ่จำเป็นที่จะใช้ล่ามแปลเนาะมันจะแตกต่างกันที่ว่าเราไปเวียดนามไปประเทศจีนหรือว่าไปประเทศอื่นยุโรปเนาะอันนั้นอาจจะเว้าภาษาอังกฤษเนาะถ้าไปจีนอาจจะเว้าภาษาจีนเนาะเราก็ต้องได้ถ้าว่าเราบ่ได้ภาษาจีนเราก็ต้องมีล่ามแปลเนาะมีคนแปลภาษานายแปลภาษาถ้าไปเวียดนามเราบ่ได้ภาษาเวียดเนาะเวียดนามเราก็ต้อง แปลคือกันเนาะ ก็จะยากเติบอยู่ภาษาจีนภาษาเวียดเนาะหรือว่าภาษาอังกฤษถ้าว่าบ่ได้ก็ต้องได้แปลเนาะ ถ้าว่าได้เราก็เว้าบ่ถ้าต้องการล่ามก็ได้เนาะตัวนี้แต่ว่าสำหรับภาษาลาวกับภาษาไทยแม่นคล้ายคือกันพี่น้องเนาะท่านผู้ชมเนาะ แบบว่าเราเว้าคล้ายคือกันหั้นนะตัวนี้มันก็บ่ยุ่งยากเนาะเป็นผลดีเนาะสะดวกในการสื่อสารเนาะ สามารถแลกเปลี่ยนความรู้อิหยังต่างๆนำกันได้ตัวนี้เนาะ จุดดีเราสามารถอ่าน ข้อมูลต่างๆความรู้ต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้าน เครื่องนุ่งห่มอิหยังต่างๆหั้นแหละเนาะการอยู่การกินอุปโภคบริโภคเนาะอ่านได้เข้าใจ เนาะคือตัวอย่างที่เว้ามาแหละตัวอย่างเราจะกินยาเนาะเราก็อ่านก่อนเนาะ แม่นว่าเราต้องอ่านก่อนว่ากินยาเนาะจะกินแนวใด เนาะหรือว่าครีมทาหน้าเด้เราจะใช้แนวใดกลางเว็นกลางคืนเราก็ต้องอ่านประมาณนี้เนาะ และเครื่องอื่นๆอีกต่างๆหั้นนะเนาะตัวนี้มันเป็นข้อสะดวกดีที่เฮ็ดให้เราได้เราอ่านได้เราเข้าใจเนาะ ตัวที่2เนาะ โดยข้อสะดวกต่อไปเนาะข้อสะดวกตัวที่3เนาะสำหรับข้าพเจ้าก็คิดว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาเนาะตัวนี้เนาะการศึกษาคือแนวใดเนาะการศึกษาเนาะก็ บ่ว่าเราจะไปร่ำไปเรียนอยู่ไทยดอกเนาะศึกษาอยู่บ้านเรานี่แหละเนาะ ก็คือว่าเราเนาะเราสามารถอ่านได้เนาะ ตัวนี้เนาะมันเฮ็ดให้เราเข้าใจสามารถเราอ่านปึ้มได้เนาะอ่านหนังสือ เนาะตัวอย่างว่าเราอยากเรียนภาษาอังกฤษเนาะภาษาจีนเนาะ เราก็ยังซื้อปึ้ม dictionary เนาะ dictionary เนาะ ที่เป็นภาษาเนาะภาษา ไทยจีนเนาะ นี่เนาะหรือว่าอังกฤษเนาะ เป็น ปึ้มการเรียนน่ะมันจะมีแปลอยู่หั้นเราอ่านเข้าใจ เราจะได้ไวเนาะแม่นบ่เนาะเพราะว่าเราบ่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเด้เนาะเราก็ต้องได้อ่านตามนั้นให้เข้าใจแล้วก็เรียนแปล เฮาอ่านนำปึ้มไทยหั้นแหละเนาะ อ่านนำปึ้มไทยแล้วแปล แล้วเฮาก็มาแปลเป็นความหมายลาวเฮาหั้นนะเนาะ หรือว่าจะเป็นปึ้มภาษาจีนคือกันเนาะ สำหรับข้าพเจ้าเองนี่นะเนาะ ก็ยังซื้อปึ้มของไทยเนาะ มาอ่านมาเฮียนเนาะ นั่นแหละมันเป็นจุดดีที่ให้เฮาอ่าน ที่เฮาอ่านได้หั้นนะ เฮาก็เอามาอ่านมาเฮียนเนาะ มาแปลหั้นนะ มันก็จะง่ายไวกว่าเนาะ เพราะว่าปึ้มเฮียนนะที่เป็นภาษาไทยมันมีหลายเนาะ จีนไทยเนาะ ประมาณนี้นะ ไทยจีนเนาะ หั้นแหละเนาะ สำหรับข้าพเจ้าแม่นได้ซื้อแท้เนาะ ได้ซื้อมาเฮียนอีหลี แล้วก็เป็นดิกชันนารีต่างๆ เนาะ ก็ซื้อมาคือกันเนาะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์แก่เฮาหลายตัวนี้เนาะ หลายท่านอาจจะคือกันเช่นกันแม่นบ่เนาะ ตัวนี้บ่ว่าจะเป็นดิกชันนารีของอังกฤษ ไทย หยังคือกัน เฮาก็ซื้อได้ใช้คือกันเนาะ <laughs> อันนะ มันเป็นผลดีในการศึกษา นอกจากนี้แล้วเนาะ ก็ยังเป็นผลดีเนาะ ในการเฮาไปเอาข้อมูลนำอินเทอร์เน็ต บ่ว่าจะไปอ่านบทความต่างๆ เนาะ หรือว่าบทวิทยานิพนธ์เนาะ เพื่อจะมาอ่านมาศึกษาให้เป็นแนวทางเนาะ แนวทางเป็นความรู้เนาะ เพื่อจะไปสานต่อนะ เพราะว่าเฮาจะเสิร์ชเบิ่งใน Google เนาะ ในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์มันจะมี ตัวอย่างว่าเฮาต้องการอยากรู้บทความเกี่ยวกับอิหยัง เฮาก็พิมพ์เข้าไปเนาะ พิมพ์ไปแล้วมันก็จะออกมา เฮาก็สามารถเอามาอ่านได้ มันจะมีเป็นไฟล์ PDF อยู่หั่นเนาะ ที่เขาเจ้าให้เบิ่งฟรีเนาะ ตัวนี้นะ ถือว่าเป็นประโยชน์หลายเนาะ <laughs> ยกตัวอย่างอื่นไกล อย่างข้าพเจ้าเองนี่แหละเนาะ ข้าพเจ้าก็ได้ใช้อีหลีเนาะ อันนี้เนาะ ใช้ในการศึกษาค้นคว้าร่ำเรียนกับข้าพเจ้าเองนี่แหละ ได้ใช้แท้ๆ เนาะ แล้วก็ได้อ่านเรียนเนาะ ตัวอย่างว่าเฮาเรียนอิหยัง เฮาก็ไปซอกปึ้มแนวนั้นมาอ่านมาเรียน เพื่อเป็นความรู้แนวทางให้เฮาเนาะ อันนี้เรื่องจริงเนาะ อันนี้ก็คือว่าผลดีหั้นแหละเนาะ นอกจากนี้แล้วเนาะท่านผู้ชม แปลภาษาอีก แอปแปลภาษา บ่ว่าจะใน Google Translate เนาะ เฮาจะใช้ใน Google Chrome บ่ หรือว่าจะอยู่ในมือถือก็ยังมีแอปแปลภาษาเนาะ ได้แปล เฮาก็แปลเป็นไทยหั้นแหละเนาะ จีนไทย หรือว่าอังกฤษไทยก่อนเนาะ เฮาจึงมาเอาเป็นความหมายของลาวเฮาเนาะ ตัวนี้ก็เป็นประโยชน์ดีแก่เฮาทุกคนนั่นแหละเนาะ ตัวนี้เป็นประโยชน์ดีอีหลีเนาะ ที่ว่าเฮาอ่านได้หั้นนะ มันจะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะ นอกจากจะเว้าจะหยังแล้วนะเนาะ การเว้าก็คือกันเนาะ ตัวอย่างว่าเฮาไปเที่ยวไปหยังเนาะ ถ้าว่าเฮาเว้าภาษาลาวเนาะ เพิ่นบ่เข้าใจ เฮาก็เว้าภาษาไทยเนาะนำเพิ่น แม่นบ่ เฮาก็เว้าให้มันถูกตามกาลเทศะเนาะ ตัวนี้นะเนาะ ตัวอย่างว่าเฮาไปเที่ยวเนาะ ตัวอย่างว่าคันคนอีสาน คนอยู่ภาคอีสานกับลาวเฮาเนาะ สามารถเข้าใจกันได้ เฮาก็เว้าลาว เว้ากับเพิ่น เพิ่นก็เข้าใจเนาะ แต่ถ้าว่าเว้าภาษากลาง บางเทื่อผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้เนาะ บ่เข้าใจภาษาลาว เฮาก็จำเป็นได้เว้าไทยนำเพิ่นเนาะ เพราะว่าคือข้าพเจ้าเองเนาะ ตอนที่ว่าเรียนหั้นนะเนาะ ไปเรียนอยู่ ไปຮຽນຢູ່ຈີນຫັ້ນแหละเนาะ ຮຽນແລ້ວກໍໄປເຈີໝູ່ຄົນໄທອີ່ຫຍັງເນາະ ແລ້ວກໍມີໝູ່ທີ່ວ່າເປັນຄົນພາກອີສານ ກໍເວົ້າກັນ ເຂົ້າຄໍກັนดี ແບບວ່າເຂົ້าໃຈກັນງ່າຍນະ. ແຕ່ເຜອີນວ່າຂ້າພະເຈົ້າຫັ້ນນະເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຫັ້ນນະໄປຫຼົງເວົ້າພາສາລາວນີ້ກັບອີກຄົນໜຶ່ງ ເພິ່ນພັດບໍ່ໄດ້ ບາດນີ້ນະ ເພິ່ນລະບໍ່ເຂົ້າໃຈ ໝູ່ກໍເລີຍບອກວ່າເວົ້າໄທ ເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈຊີ້ນະ ເຮົາກໍເວົ້າຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ເນາະ ກະເປັນສິ່ງທີ່ດີເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ໃນການສື່ສານຕ່າງໆເນາະ. ນອກຈາກນີ້ຍັງອາດຈະມີຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ຈະມາເລົ່າ ຫຼືວ່າສະເໜີພຽງສັ້ນໆເທົ່ານີ້ເນາະ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຟັງເນາະ. ມີປະໂຫຍດຫຼາຍເນາະ ບໍ່ວ່າເຮົາຈະໄປໄທໄປຫຍັງ ถามทางຫັ້นถามนี่เนาะ กินอาหารเนาะ กินอาหารกะสั่งອີ່ຫຍັງກະເປັນเด้ ເຮົາເວົ້າได้เนาะ. ນອກຈາກນີ້ແລ້ວເນາະ ສົມມຸດວ່າຄົນໄທເພິ່ນມາທ່ຽວລາວເຮົາເນາະ ເພິ່ນເວົ້າພาษาไทยเนาะ กินนั่นกินนี่ คนลาวเฮาก็เข้าใจคือกันเนาะ เข้าใจคือกันเนาะ เพราะว่าเฮาเข้าใจภาษาไทย เพิ่นมาเพิ่นก็เว้าภาษาไทย คนลาวก็ฟังได้เข้าใจสบายเนาะ บ่ว่าจะเว้าเรื่องภาษา เรื่องอาหารการกิน หรือว่าเรื่องเงิน เรื่องอิหยังต่างๆหั้นนะเนาะ ตัวนี้บ่มีปัญหา ตัวนี้นะเนาะ นอกจากเฮาที่จะมีประโยชน์เนาะ ในการที่ว่าเฮาได้รู้จักภาษาไทยเนาะ ในเรื่องการศึกษาร่ำเรียน การใช้ชีวิตประจำวันนั่นนี่ ไปหลิ้นไปเที่ยวเนาะ การสื่อสารต่างๆเนาะ ตัวนี้นะเนาะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะ <laughs> โดยอันนี้ปึ้มเนาะ ปึ้ม Dictionary ของสาวลาวเด้เนาะ แล้วก็ HSK เนาะ พจนานุกรมอีหยังต่างๆแหละเนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นภาษาไทยเนาะ เฮาอ่านได้ มันจะมีจุดดีเนาะ เด้ ก็มีบักหลายๆอยู่นี่นะเนาะ ผลดีต่างๆหั้นแหละเด้ เด้ มันก็สะดวกเนาะ เฮ็ดให้เฮาเรียนไปได้ไว ได้ไกล เข้าใจได้ง่ายหั้นนะเนาะ เด้ เด้ ครบชุดนี่ เด้ มีหมดนี่ เด้ เด้ เนาะ ตัวนี้นะ ถือว่ามีประโยชน์อย่างหลวงหลายท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าดี ดีหลายเนาะ สุดยอดเนาะ ตัวนี้เนาะ มีไผแด่กล้าปฏิเสธว่าบ่ได้เรียน บ่ได้ใช้นะ บ่ ข้าพเจ้านี่ได้ใช้เนาะ ข้าพเจ้าบ่ปฏิเสธเนาะ เรื่องจริงเนาะ ได้ใช้ ได้รับความรู้ ได้ประโยชน์หลายเนาะ จากนี้ นอกจากที่ว่าปึ้มนั้นแล้ว เฮาก็ยังใช้ครีมทาหน้า เฮาก็ยังอ่านเด้เนาะ อันนี้ก็อ่านคือกันเนาะ สูตรบางเบาเด้ ป้องกันแสงแดดเนาะ เฮาก็ใช้ เฮาก็ได้อ่านหมดนี่นะเนาะเด้ เห็นบ่ มันจะมีให้เฮาอ่านอยู่นี่เด้เนาะ ตัวนี้นะ ใช้เนาะ ผลดีมีประโยชน์หลายเนาะ ปึ้มก็มีหลายอยู่ หนังสือก็มีหลายเนาะ แต่ว่านำมาเท่านี้เนาะ เรื่องใช้ครีมทาหน้าทาตา หรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ หั้นแหละ จะเป็นภาษาไทย เฮาอ่านได้เข้าใจเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้แม่นสำหรับสาวลาวก็มาแชร์ประสบการณ์แบบนี้เนาะ ก็ขอบใจคือว่าหั้นแหละเนาะ แต่ว่าก็ นะ สำหรับข้าพเจ้าหั้นนะ คือว่าได้ความรู้หลายอีหลีได้ที่ว่านั้น เพราะว่าเฮาบ่มีพื้นฐานเด้ ตัวอย่างว่าเฮาสิไปเรียนภาษาจีน ภาษาหยัง เฮาก็ต้องซื้อปึ้มไทยมาเรียนก่อนให้เข้าใจเนาะ เฮาจึงไปตายเอาดาบหน้า ความหมายว่าก็คือว่าเฮาจึงไปเรียน ตัวอย่างว่าเฮาไปเรียนนำอาจารย์คนจีนสอนภาษาจีน เพิ่นบ่ได้เด้เว้ามาแปลเป็นไทยนะเนาะ เพิ่นก็เว้าแต่จีน จีนแหละบัดนี้นะเนาะ เฮาต้องแปล เฮาเอาอันนั้น เฮามาแปลเป็นภาษาไทย เฮาอ่านก่อน เรียนคำศัพท์ก่อน ให้เข้าใจก่อน บัดนี้อาจารย์ไปสอน เฮาจึงค่อยฟังเข้าใจเด้เนาะ คันเฮาบ่แปลก่อนก็ยากอยู่ เฮาต้องได้หาปึ้มหาเอกสารหั้นแหละมาเรียนเนาะ อันนี้นะ <laughs> บ่ว่าจะเป็นบทวิทยานิพนธ์อิหยังต่างๆ เนาะ ก็ต้องอ่านนำของที่เป็นภาษาไทยหั้นเนาะ เพราะว่ามันมีหลายเนาะ ข้อมูลหั้นนะ ตัวนี้นะเนาะ มื้อนี้สาวลาวก็มาแชร์ประสบการณ์ เล่าเล็กๆ น้อยๆ เนาะ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่า เป็นหยังคือว่าเว้าภาษาไทยได้เนาะ เห็นบ่เนาะ ผ่านมาก็เว้าเนาะ แล้วมันมีประโยชน์ดีแนวใด มันก็มีผลดีคือดังที่ได้อธิบายมานี้เนาะ ผ่านมานี่เนาะ <laughs> โดยเนาะ ว่าถ้าสำหรับมื้อนี้กะ สำหรับคลิปนี้กะสิพอเท่านี้ก่อนเนาะ เอามาสั้นๆ ส่ำนี้เนาะ โดยถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะ สาวลาวเนาะ บ้านนาก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ โดยขอโทษขออภัยถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะ โดยก็ขอบใจทุกการรับชมหั้นแหละเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนำกันเนาะ โดยถ้าว่ามักก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ กดไลค์ให้แหน่เนาะ ซับสไครบ์เนาะ สั่นกริ่งกิ่งให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ สาวลาวสิมาเล่าเรื่องสาวลาวเองหั้นแหละเนาะ ไปพบเพื่อนคนไทยในต่างแดนเนาะ ว่าจะเป็นแนวใด มันจะดีหรือจะบ่ดีแนวใดเนาะ มาฟังนำกันเด้อเนาะ ก็อยากเอาประสบการณ์มาแบ่งปันแชร์เนาะ บางคนเพิ่นอาจจะเจอคือกันบ่หรือจั่งใดเนาะ ก็มาเอามาแบ่งปันเนาะ เพื่อว่าจะได้ฮู้นำกันว่า มันมีผลประโยชน์ดีแนวใดแนวใดต่างๆ หั้นนะเนาะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะ